แจ้งข่าวการโอนเงินจากกรมบัญชีกลางกลางกระเป๋ารอเลยค่ะคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะสำหรับการโอนเงินรับสูงสุดถึงหกร้อยบาทและในส่วนของการพิจารณาเพิ่มวงเงินมีหรือไม่ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะและติดตามความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายเก่ารายใหม่ทั่วประเทศข่าวดีมีการเพิ่มวงเงินหรือไม่ติดตามข้อมูลไปพร้อมๆกันถึงสองเรื่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับการจ่ายเงินในวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากลุ่มนี้เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินนั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบในส่วนของการรับเงินหกร้อยบาทต่อเดือนต่อหนึ่งคนเงื่อนไขก็คือครอบครัวต้องมีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีโดยธนาคารจะเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับในส่วนของสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในครั้งนี้ในวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสำหรับผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้ด้วยตัวเองตามขั้นตอนเข้าสู่เว็บไซต์กรอกในส่วนของบัตรประจำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนหรือว่ากรอกเลขบัตรประจำตัวของเด็กแรกเกิดแล้วก็ระบุรหัสยืนยันรูปภาพกดค้นหาแล้วก็ในส่วนของระบบจะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เช็คสิทธิ์จากโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะคุณผู้ชมทีนี้ในส่วนของการจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชมการเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ก็คือผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรายเดิมก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนแรกเกิดก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พรุ่งนี้เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรับสูงสุดถึง หกร้อย บาทค่ะ โอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะอีกข่าวหนึ่งก็คือหลายคนสอบถามเข้ามาในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะมีการใช้จ่ายอย่างไรได้รับวงเงินเพิ่มหรือไม่นะคะรายเก่ารายใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ซึ่งในส่วนของกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดว่าการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งรายเก่ารายใหม่จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะส่วนวงเงินยังคงไม่ระบุชัดเจนว่าจะเพิ่มคนละเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คืออาจจะได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเหมือนเดิมซึ่งจะมีการเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้นั่นเองค่ะในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนน่าจะมีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าหน่วยงานที่ทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้นะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาบอกมากล่าวคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ